สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ดี ไอ วาย Review ให้รู้นะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ ก็ประมาณร่วม สิบ วันให้ไม่มีคลิปใหม่อัพขึ้นมาเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยพอดีติดงานหลวงนะครับ งานบริษัทส่งออกไปต่างจังหวัดนะฮะ สำหรับคลิปวันนี้นี่ผมจะมานำเสนอไอสิ่งที่ เรียกว่าการผสมผสานนะครับ การใช้งานของวงจรต่างๆนะฮะโดยในคลิปนี้ก็จะเป็นวงจรที่ผมใช้หากินอยู่เป็นประจำนะครับ นั่นก็คือวงจรหน่วงเวลาหนึ่งวินาทีนะฮะ <laughs> อ่ะมันจะเป็นยังไงนะฮะ ใน ใน ในณจุดเนี้ยคือผมทำเป็น กล่องควบคุมไฟ daylight นะฮะ และควบคุมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ และผมก็ได้ ออกแบบลายปงลายปริ้นเรียบร้อยนะฮะ และผมก็สั่งทำลายปริ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือลายปริ้นที่ผมสั่งทำมานะฮะ รู้สึกว่าจะ ราคาแพงอยู่นะฮะสำหรับแผ่นปริ้นธรรมดานะครับ <laughs> ตกแผ่นละ สามสิบแปด บาทนะฮะ ทั้งหมดนี่สองโหลนะฮะ นะครับผม ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ก็มาดูกัน ถ้ามีใครมีร้านที่ราคาถูกๆนะก็แนะนำผมมาได้นะ เพราะผมอาจจะสั่งทำเยอะนะฮะ นี่นะฮะ เป็นแผ่นปริ้นธรรมดาเลย นะครับ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ ผม ได้ประกอบเรียบร้อยชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันเพื่อว่าเป็นการไม่ให้เสียเวลานะฮะ เพราะเป็นตอนที่ประกอบนี่มันจะใช้เวลาเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวก็มาดูกัน นี่นะครับ อันนี้เป็นลายปริ้นตัวนี้ อันนี้ก็ไปเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นชุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไอ้แผ่นใหญ่ก็ประกอบเรียบร้อย เดินสายเรียบร้อยนะ พร้อมพร้อมทำงานนี่นะฮะ จะเห็นได้ว่าจะมีไอ้ วงจรหน่วงเวลาอยู่ในนี้สองชุดนะครับนี่ผม เป็นการควบคุม daylight สองข้างซ้ายขวาของหน้ารถนะฮะไอ้ตัวนี้การทำงานมันก็คือเวลาเราติดเครื่องเนี่ยไฟหน้า daylight ก็จะติดนะฮะแล้วก็จะมีไอ้ชุดควบคุม หลอด daylight ไม่ให้หลอด daylight เสื่อมง่ายนะครับก็ใช้ ใช้งานไอ้หลอด daylight ได้ตามอายุขัยของมันนะฮะ ก็ไม่ไม่ทำให้ daylight เสื่อมง่าย แล้วก็เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยถ้าหากว่าเราเสริมด้วย แอล อี ดี สีเหลืองนะฮะสำหรับไฟเลี้ยวที่คุณอยากอยากจะติดติดตั้งนะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปั๊บ หลอด Daylight นี่ก็จะดับ หลอด แอล อี ดี ไฟเลี้ยวก็จะกระพริบนะครับถ้าหากว่าปิดไฟเลี้ยวปั๊บหลอด Daylight ก็จะติดกลับขึ้นมาเหมือนเดิมฮะแล้วก็จะมีระบบอ่า หรี่แสง Daylight ตอนเราเปิดไฟหรี่หน้ารถด้วยนะครับสำหรับวิ่งตอนกลางคืนฮะเพื่อไม่ให้แสงสว่างจ้าเกินไปนะครับก็จะ drop แสงลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถ้ายังไงแล้วนะ ก็ผมก็จะทำขายอยู่นะฮะถ้าหากว่าทุกคนขี้เกียจประกอบเองนะครับ ไอตัวนี้กล่องมันจะเป็นยังไงนะผมก็มีกล่องมาแล้วนี่ เป็นกล่องแบบนี้ สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะเหนียวแข็งแข็งแรงตัวนี้ เนี่ย พอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวสายออกนอกกล่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพัฒนาอีกทีถ้าหากวางวางขายจริงอ่ะนะครับ <coughs> สำหรับตัวเล็กก็จะมีกล่องเล็กนะ อันนี้เป็นชุดควบคุม ชุดควบคุมแสงไฟหรี่นะครับ ตัวนี้ ผมไม่กักนะผมไม่กักวิชา เพราะว่าไอ้พวกวงจงวงจรอะไรก็อธิบายในคลิปก่อนๆอยู่แล้วนะครับ ถ้าไงก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในในช่อง YouTube หรือว่าในเพจก็ได้นะวิดีโอ ก็พิมพ์ชื่อ ดี ไอ วาย Review ให้รู้นะฮะก็ค้นหาดู ลองดูกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทดลองหรือว่า ลองไฟกันเลยนะครับว่ามีเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ต่อประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะโยงสาย ไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้คือชั่วคราวนะครับยังไม่ได้ลงกล่องนะครับคือลงกล่องก็จะอีกแบบหนึ่งนะ ตอนนี้จะเห็นไม่ได้ว่ามันจะมีสองชุดตัวนี้ก็ควบคุมระบบไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็ควบคุมระบบไฟหรี่นะครับของ Daylight นะครับ นี่นะฮะ ที่ท่านเห็นนี่คือเป็น แอล อี ดี ซี โอ บี แบบกากๆนะราคาถูกนะครับก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะ ก็มันก็ใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าไฟสีส้มอ่ะไฟสีเหลืองเนี่ยก็ หลอดแย่หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ก็ตัวหนึ่งนี่ก็มีขนาดวัตต์อยู่ที่ตัวละสิบวัตต์นะฮะ ถ้าเป็น Daylight สองข้างนี่ก็คือยี่สิบวัตต์รวมกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีรีเลย์หลายตัวนะเพราะว่าชุดนี้นี่คือระบบไฟมันแยกการทำงานจากกันเลยนะซ้ายขวานะครับ คือไม่พ่วงกันเลยนะฮะ เดี๋ยวก็มาลองดูกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสไปที่หลอดและให้ดูการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปนะฮะตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ผมต้องใช้แสงไฟส่องไปที่ตัวมันเยอะหน่อยเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่มีไฟสู้แสงสู้กับแสงมันนี่เดี๋ยวกล้องมันจะ เก็บรายละเอียดของแสงได้ไม่เต็มที่นะฮะ ก็มาเริ่มเปิดดูกันฮะสมมติว่าเราบิดกุญแจแล้วนะครับหรือว่าเราสตาร์ทเครื่องรถแล้วนะฮะ นี่นะครับอันนี้คือ แสงไฟ daylight ปกติวิ่งกลางวันนะฮะสมมติว่าเราเปิดไฟหรี่นะครับเราเปิดไฟหรี่หรือว่าไฟมาไฟหน้านะแสงก็จะ drop ลง นี่นะฮะ อันนี้ผมใช้ลักษณะคือแบบเอาสายมาจ้ำกันนะฮะ ก็จะมีแบบ แตะกันนิดนึง นะฮะ ทีนี้ก็ดับดับไฟหน้าดับไฟหรี่นะครับ นี่นะฮะ เปิดไฟหรี่ปั๊บนี่แสง drop ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ก็มาดูไฟเลี้ยวนะฮะ ผมจะเปิดเป็นไฟผ่าหมากก่อนนะครับโดยใช้การแตะของสายไฟนะฮะ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็เปิดทีละข้างนะครับผม จากซ้ายก่อน เห็นไหม ขวา นี่นะครับ คือลักษณะการทำงานเนี่ย ก็อาจจะเหมือนกับแบบของในท้องตลาดทั่วไปนะ แต่ว่าสำหรับไอ้ตัวในชุดที่ผมไอ้สร้างขึ้นมาเนี่ยคือมันมีความแม่นยำ แม่นยำแล้วก็ความทนทานนี่สูงมากเลยฮะ แล้วก็ผมจึงกล้ารับประกันที่ว่าถ้าหากว่าผมขายผลิตภัณฑ์นี้ไปนี่ผมจะรับประกันถึงห้าปีนะครับในราคาไม่ไม่กี่ร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวในราคานี่ผมก็จะแจ้งในอีกทีหนึ่งในโพสต์ที่ผมวางขายนะครับแต่ช่วงนี้ผมยังไม่ยังไม่วางขายนะน่าจะเริ่มวางขายตั้งแต่วันที่สิบนะ อาจจะวางขายที่ Shopee ก่อนนะครับผมแล้วก็มันจะมาแจ้งหน้าโพสต์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ลองดูลองตัดสินใจนะฮะ แล้วก็นี่คือเป็นการผสมผสานระหว่าง รีเลย์กับชุดหน่วงเวลาหนึ่งวินาทีนะฮะ ก็เป็นวงจรที่ผมหากินในเพจมาตลอดนะฮะ จะเห็นว่าที่สายไฟเยอะๆเนี่ยคือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะว่าถ้าลงกล่องจริงนี่มันก็มีไม่กี่เส้นหรอก นะฮะ เพราะว่าผมเอาสายไฟที่ของผมมีไงแล้วก็ไม่ไม่อยากจะตัดสายให้มันสั้นนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ดับนะฮะ หรือว่า อันนี้ยังเป็นไฟหรี่นะอันนี้ไฟปกติ อันนี้เปิดไฟหรี่ แล้วก็มาเปิดไฟเลี้ยวดู จะเห็นได้ว่าไฟสีส้มนี่ คือแบบกากมาก ไอติดเป็นบางดวงนะครับคือก็ทำใจเนาะก็ราคามันไม่ไม่ไม่กี่สิบบาทรู้สึกว่ารู้สึกว่าหลอดละยี่สิบบาทมั้งที่ซื้อมาเนี่ย ก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ สำหรับเพื่อนๆที่จะติดตั้งนะฮะก็เลือกดูไอ หลอด แอล อี ดี ซี โอ บี ที่ท่านคิดว่าน่าจะใช้เหมาะเหมาะกับรถของคุณนะครับ ก็เลือกที่มันดีๆหน่อยนะฮะ ก็ทีนี้ หลังจากที่เลือกแล้วก็ ก็สนใจวงจรของผมก็ซื้อไปไปติดนะครับผม นะ ก็รับประกันถึงห้าปีในชุดนี้ เดี๋ยวตัวจริงเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูกันในเพจอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้ายังไงแล้วก็ ก็คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรอีกเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอประกาศให้ทราบกันอีกทีนะฮะ ตอนนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ